ทำไมทหารบกไทยถึงควรใช้วิธีการเคลียร์ระเบิดแบบเดียวกับยูเครน และวิธีแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยว่ากองทัพยูเครนนั้นพัฒนาหุ่นยนต์ภาคพื้นดินที่เรียกว่า UGV นะครับ โดยนำเอาระบบแบบ Mine Clearing Charge เนี่ยมาทำการติดตั้งแบบนี้ โดยยูเครนนะครับนำเอาระบบ UR-77 Meteoroid ของรัสเซียเนี่ยนะครับมาทำการดัดแปลงมาติดตั้งบนโดรนภาคพื้นดิน เมื่อทำการยิงออกไปเนี่ยจะเป็นสายแบบนี้นะครับเป็นตัวจุดชนวน เมื่อยิงลงพื้นแล้วมันก็จะทำการระเบิดเพื่อทำลายกับระเบิดที่ฝังอยู่นั่นเอง และมีอีกวิธีที่ยูเครนใช้ก็คือใช้หุ่นยนต์แบบนี้นะครับในการบรรทุกสายชนวนและนำไปทิ้งตามพื้นดินนะครับและทำการจุดระเบิดแบบไม่ยิงจากจรวดก็ได้ และแน่นอนนะครับหากเป็นในสมรภูมิที่พื้นที่เล็กๆเนี่ยนะครับเช่นการลาดตระเวนเนี่ยนะครับก็ควรใช้หุ่นยนต์ UGV ที่ติดตั้งเหล็กแบบนี้ที่เราเรียกว่า Mine Flail นะครับก็คือจะเป็นโซ่แบบนี้ทำการขุดไปตามพื้นดิน ถ้ามีกับระเบิดฝังอยู่เนี่ยระเบิดก็จะระเบิดนั่นเอง เป็นการลดความเสี่ยง ที่ทหารจะไปเหยียบจนต้องเสียขานั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีแบบนี้เนี่ยยูเครนใช้กันแล้วในสงครามรัสเซียยูเครน ถือว่าต้นทุนต่ำมาก เพราะหุ่นยนต์ UGV เนี่ยเดี๋ยวนี้ผลิตได้ง่ายนะครับ ของไทยเองก็ผลิตได้เหมือนกัน